สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดชีวิตกุญแจซอลป่านทอทองเลือกติดดินพาครอบครัวอยู่ดอย ต้องบอกว่าถูกพูดถึงทั่วบ้านทั่วเมืองเมื่อนางเอกดังอย่างกุญแจซอลป่านทอทองบุญทองนางเอกลูกสาวของนักแสดงดังหนึ่งนึกคิดบุญทองได้หนีออกจากบ้านโดยไม่ติดต่อกลับมานานถึง9 เดือนโดยในเวลาต่อมากุญแจซอลได้สร้างครอบครัวกับสามีกัปตันนัทและปัจจุบันมีลูกด้วยกัน3คนคือน้องเทคออฟน้องรันเวย์และน้องเบิร์ธเดย์โดยเจ้าตัวนั้นก็ใช้ชีวิตติดดินหลังหายหน้าจากวงการพาครอบครัวเที่ยวดอยแบบเรียบง่ายโดยงานนี้กุญแจซอลก็ได้พาครอบครัวพักผ่อนบนดอยพร้อมระบุข้อความว่าหน้ามึนกันเลยทีเดียวเมาดอยวิวหลักล้านเลยต้องลงทุนโพสท่าซะหน่อยกว่า2 ปีกับเรื่องราวประกาศตัดลูกแต่ล่าสุดมีภาพดีต่อใจแฟนๆเมื่อเห็นกุญแจซอลป่านทอทองบุญทองกลับมาเยี่ยมครอบครัวพร้อมน้องเทคออฟและสามีกลับมาเพราะได้ข่าวว่าคุณแม่ไม่สบายก็เลยไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลที่ลงใน Facebook IG ผมก็ไม่ได้เจอเขาเพราะทำงานอยู่แต่ดีใจที่เขามาเยี่ยมคุณแม่ผมติดถ่ายละครจริงๆหลังน้องซอนมาเยี่ยมคุณแม่ก็ได้เจอกันบ้างเจอหลานอดีตที่ผ่านไปก็ผ่านไปเลยเป็นความทรงจำที่ดีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้แล้วต้องมองอนาคตปัจจุบันว่าจะทำยังไงจะอยู่เป็นกำลังใจให้คุณแม่เพราะคุณแม่ไม่สบายกำลังใจที่ดีที่สุดคือครอบครัวอยากให้เขาแข็งแรงเป็นกำลังใจให้เต็มร้อยคุณแม่เห็นลูกหลานเขาก็ดีครับก็ดีใจก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มีให้ครอบครัวผมขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกคนดีใจแทนครอบครัวว่าเห็นภาพนั้นได้กลับมาอีกครั้งเราไม่ได้โกรธไม่ได้ทิฐิอะไรเพียงแต่ชีวิตเราเลือกเกิดไม่ได้เลือกปฏิบัติไม่ได้ฟ้าลิขิตมายังไงก็เป็นอย่างนั้นเราก็พยุงไปให้ยืนยาวที่สุดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ